สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยในคลิปที่สองนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ งวดประจำวันที่นะครับสิบหกนะครับเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็มัดรวมสามนอยนะครับผม ก็สำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ของเรา มาในตัวเด่นนะครับตัวจับคู่ไม่มานะครับพี่ๆน่าเสียดายนะครับเนาะ เน้นไปเก้าเน้นไปเก้าสามนะครับออกเก้าสี่เมื่อวานเนี่ยในรอบพิเศษนะครับที่ผมเน้นให้นอยเดียวเมื่อวานเนี่ย ก็น่าเสียดายนะครับแต่ตัววิ่งรูดนี้หลุดนะครับพี่ๆตัววิ่งรูดนี้หลุดหลุดหมดเลยแล้วไม่มาเมื่อวานในเจ็ดไม่มานะครับ อืมนะครับส่วนเก้าก็ ก็เก้ามาแค่ในตัวเด่น เด่นในรอบพิเศษนะครับที่ผมเน้นเน้นไว้ให้เนาะนะครับ ก็ วี ไอ พี ก็มาไปอยู่เลขหน้านะครับ ก็ในสูตรนี้นะครับพี่ๆสรุปแล้วมาแค่ในตัวเด่นนะครับเด่นเก้านะครับต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ นี่ให้เก้าสามน้องเก้าสี่น่าเสียดายนะครับน่าเสียดายนะครับพี่ๆ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามกันใหม่นะครับก็ขอแก้ตัวนะครับวันนี้ ก่อนไปรับชมนะครับพี่ๆ ก็ ตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ก็วันนี้นะครับพี่ๆวันนี้ขอแก้ตัวจากเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ตัวเด่นนะครับในโค้งสุดท้ายที่ผมจะให้นะครับก็จะมี เด่นหกนะครับ แล้วก็เจ็ดนะครับพี่ๆสายวิ่งนะครับสายวิ่งสายรูดนี้ ผมให้ไปที่ หกนะครับหรือใครไม่ชอบหกก็ลองพิจารณาเจ็ดได้นะครับผม ก็จะเน้นให้นะครับวันนี้ในรอบพิเศษ นะครับเน้นให้ในรอบพิเศษ ลองนะครับ ลองนะครับผม วี ไอ พี นะครับ นี่เลย ส่วนนะครับในตัวเน้นเด่นเจ็ดนะครับก็จะมี เจ็ดศูนย์นะครับผม เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับผม หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ แล้วก็หกเจ็ดนะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับส่วนในตัวเจาะ ตัวเจาะในสูตรนี้นะครับ ตัวเจาะในสูตรนี้ผมให้ไปที่เจ็ดสี่ เจ็ดแปดนะครับ หกศูนย์ หกศูนย์แล้วก็หกเจ็ดนะครับพี่พี่เจ็ดสี่ เจ็ดแปด หกศูนย์ หกเจ็ดนะครับสำหรับในตัวเน้นตัวเจาะนะครับในสูตรโค้งสุดท้ายนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับเลขสามตัว หลักร้อยผมให้ไปที่เลขแปดนะครับพี่ๆให้ไปที่เลขแปด ก็จะเป็น แปด เจ็ด สี่นะครับ แปด หก ศูนย์นะครับ นี่เลยนะครับพี่ๆตามนี้เลยนะครับสำหรับแนวทาง หวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวมสามนอยนะครับก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับแก้ตัวจากเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆ ก็ขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจจากพี่ๆ เอฟ ซี เพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามากดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดนะครับเนาะแอดเห็นคอมเมนต์แล้วก็ยอดวิวแล้วก็มีกำลังใจทำคลิปดีๆมาฝากพี่ เอฟ ซี นะครับสำหรับคอมเมนต์ใดที่ยังไม่ได้ตอบหรือว่าตอบช้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะก็เพราะว่า บางวันก็ทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับพี่ๆอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับมีเฮงรวยนะครับผมกราบสวัสดีครับ